การต่อสู้ระหว่างโกคูและฟรีเซอร์ยังคงดำเนินต่อไป กลับมาบนโลก จีจี้เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทางขึ้นยานอวกาศแคปซูลคอร์ปอเรชั่นสองที่สร้างขึ้นใหม่เพื่อไปช่วยเหลือโกฮังโดยเฉพาะ แม้ว่าปีศาจวัวผู้เฒ่าเต่าจะพยายามหยุดเธอก็ตาม จีจี้พร้อมรบ จากนั้นยาจิโรเบ้ก็มาถึงเพื่อแจ้งข่าวให้ทุกคนทราบว่าบัดนี้พิกโกโลได้ฟื้นคืนชีพเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาก็อยู่บนดาวนาเม็กแล้วด้วยเช่นกันสิ่งนี้ทำให้จีจี้ร้องกรี๊ดออกมาว่าพิกโกโลยังคงจองล้างจองผลาญโกฮังไม่เลิก ต้องรีบตามไปช่วยโกฮังลูกแม่ให้เร็วที่สุด จนผู้เฒ่าเต่าต้องพูดว่ายานอวกาศพังไปแล้ว อาจใช้เวลานานกว่าจะซ่อมเสร็จ ทำให้จีจี้ดูเหมือนจะสงบลงได้บ้าง แต่ก็แค่แป๊บเดียว เมื่อดอกเตอร์บรีฟเข้ามาบอกว่ายานซ่อมเสร็จแล้ว พร้อมจะออกเดินทางได้ทุกเมื่อ สร้างความผิดหวังให้กับทุกคนจึงมองแรงไปที่ด็อกเตอร์